กันด้วยเนาะ วันนี้นะฮะพี่จะมาแจกตัวเกม Roblox ลื่นนั่นเองนะครับ ก็เห็นว่าพี่ปรับภาพแบบสูงสุดยังไม่ค่อยกระตุกเลยนะครับ ของในแมป King Legacy นะครับ ก็อันนี้ก็คือภาพนะ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เล่นได้นะครับ นี่ โอเค ไม่กระตุกนะครับ เดี๋ยวลองปรับภาพลงอีก อ่ะ นี่นะครับ ก็ไม่แลคนะครับ เล่นได้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองไปตีอันนี้ดูนะครับ โอเค เชิญก้อนเมฆมา โอ้ แบตเหลือแค่นี้เอง ขี่เมฆนะครับ เดี๋ยวลองไปหาทดสอบ มันไม่กระตุกนะ เล่นแมปอื่นก็ได้นะครับ Blox Fruits ก็ได้หรืออะไรก็ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะลองมาตีมอนตรงนี้แล้วกันนะครับ เปิดฮาคิก่อน โอเค หน้าจอก็มาบักอีก เยอะมากเลย นี่ โอ้โห โคตรแรง ไม่กระตุกนะ แต่ผมหน้าจอบัก โอ้โห โอ้ หน้าจอกูบัก โอ้เย่ โอเค ตายนะครับ ก็อันนี้แมปของ King Legacy นะครับ ไม่กระตุกนะครับ ก็เล่นแบบ All Star ได้นะครับ เครื่องใครที่แบบแหลกๆ ประมาณนั้นนะครับ ลองไปเล่น All Star ดูนะครับ อาจจะไม่แหลกเลยก็ได้เนาะ โอเค เดี๋ยววิธีสอนโหลด เดี๋ยวผมจะสอนท้ายคลิปเนาะ เดี๋ยวขอรีวิวก่อน อ่ะ ไม่มีอะไรเกิดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะตีอะไรโชว์แล้วนะครับ เพราะว่าแมปของKing Legacy เนี่ย เวลาตีบอสมันจะแหลกมากนะครับ แต่เรามาใช้ตัวรันลื่นดูนะครับ ไม่ใช่ตัวรันดิ ตัวเกมลื่น ก็มันอาจจะไม่แหลกก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปสอนวิธีการดาวน์โหลดเลยนะครับ เกมดีหน้าจอบัก <laughs> โอ้ เกลียดเกมนี้จังเลยอะ โอเคครับ เดี๋ยวไปสอนดาวน์โหลดกันเลยเนาะ โอเคครับ ไป อ่ะ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่ทุกคนกดเข้าลิงก์มานะครับ Roblox ลื่นเนาะ ก็อันนี้จะเป็นหน้าเว็บของตัวเกม Roblox ลื่นนะครับ ก็ให้ทำการดาวน์โหลดไปนะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ นี่ แล้วเราก็กดไปดูที่รายละเอียดนะครับ คือตอนนี้ผมโหลดไปแล้วนะครับ ก็ยกตัวอย่างดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ให้ลบ Roblox ที่อยู่ในเครื่องออกนะครับ แล้วก็ติดตั้ง Roblox ตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็ติดตั้งเสร็จก็อนุญาตนะครับ แล้วก็สามารถเข้ารหัสแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ ก็การติดตั้งก็มีแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะ